สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่ะสูตรของโอเล่บ้านนานะครับของโอเล่บ้านนาวันนี้ผมให้ เด่นแปด เด่นสี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมชอบเก้านะ ผมเพิ่มเติมใส่หน่อยนะ ผมเพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปเป็นเก้านะครับ หรือจะเป็นเก้าหรือเป็นเจ็ดก็ได้นะแต่ตรงนี้นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมชอบมีชอบเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหก เพราะเก้ากับหกตัวเดียวกันผมก็เลยเข้ามาเป็นเจ็ดหกด้วยนะครับ สูตรเน้นบนนะครับสามตัวบนผมชอบ แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด สองตัวตัดออกมาเป็นแปด หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า หนึ่งครับ สูตรเด่นล่างครับเด่นล่างเด่นสี่ผมให้ สี่ สอง สี่ สามและสาม สองนะครับ กลุ่มสูตรนะครับตามกลุ่มสูตรเลยนี่ครับ สูตรนี้ เข้ามาแล้วสามงวดติด ฝั่งนี้ เข้ามาแล้วสองงวดติดหลุดไปหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ชอบประมาณนี้เลยนะครับชอบประมาณนี้เลย อ่าลืมลืมลืมเนี่ยครับ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหกตรงนี้นะ ฝั่งนี้ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของโอเล่บ้านนาครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทย ของโอเล่บ้านนานะครับวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนัดจะเดินดีหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับผมไปแล้วครับ